ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะ วันนี้อยู่ที่ตลาดชลประทานปากเกร็ดนนทบุรีนะครับเป็นตลาดนัด เช้านะครับตลาดนัดมือสอง ตลาดนัด
โจ 10 บาทเดี๋ยวดูแล้ว
ตอนเช้านะครับเป็นตลาดนัดแบกับพื้นแบบนี้มีหลังคานะครับ
โจ
ตลาดนัดชลประทานปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะมาก็ต้องตื่นแต่เช้านะครับเพื่อที่จะเดินทางมาที่นี่นะเนี่ย10 บาท20 บาทนะของเก่าอุ้ย <laughs> ขอโทษเดี๋ยวขอเดินนิดนึงนะครับ นี่ครับมีทั้งของเก่าที่เป็น มือสอง ของที่มันผลิตภัณฑ์มันพังแบบนี้นะเขาก็จะมาขายในราคา10 บาทนะ นี่ของใช้ต่างๆนะครับ พัดลม มือสองต่างๆนะครับที่เป็น ประเภทมือสองนะครับเยอะนะตลาดนี้ก็มีหลังคานะครับมีถึงประมาณสัก10 โมงนะตั้งแต่ เช้ามืดเลยนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็มาจับจองพื้นที่กันตั้งแต่ ตี 2เที่ยงคืนตี 2ตี 3ตี 4ก็เริ่มขายกันแล้วนะครับนี่ มือสองของเก่าต่างๆนะครับ ก็แนะนำให้มาเดินในช่วงเช้าๆหน่อยนะครับตลาดนี้ก็จะมีช่วง เช้ามืดเลยนะครับนะ
โอ้โหที่เมื่อวานนี้ไม่เอาไปมีเยอะ เยอะขนกันไปอย่างเยอะเลย
เดี๋ยวผมเดินไปดูฝั่งตลาดเสื้อผ้านะครับฝั่งนู้นก็จะมี เสื้อผ้ามือสอง บรรยากาศคึกคักนะครับประมาณ8 โมงตอนนี้นะครับ ตลาดชลประทานปากเกร็ดนะครับ แนะนำอีกที่หนึ่งนะครับที่เป็นตลาดมือสอง ที่น่ามาเดินนะครับอยู่ฝั่งของ ทางนนทบุรีนะครับ เสื้อผ้ามือสองก็จะมีทั้ง5 บาท10 บาทนะฝั่งนี้นะครับนะฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นมือสองที่เป็น ของใช้ในครัวเรือนซะมากกว่าเยอะมากเลย เสื้อมือสองก็10 บาท20 บาทเดี๋ยวผมเดินไปดูนะครับฝั่งนี้นะครับ ตลาดชลประทานปากเกร็ดนะครับตลาดเช้านะครับวันนี้มา พาท่านผู้ชมมาดูเสื้อผ้า แล้วก็ของใช้มือสองต่างๆนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องเสียงอะไรพวกนี้มันก็มีปะปายนะครับนะ ตัวละ5 บาท10 บาทนะ ขายกันถูกๆนะครับ ตลาดชลประทานปากเกร็ดนนทบุรีนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ถามดูดิว่ามันเท่าไหร่